สวัสดีครับ ช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับผมนะครับวันนี้นะครับช่างมาคลิปยาว เกี่ยวกับจักรโพ้งอุตสาหกรรมสีเส้นนะครับซึ่งนะครับช่างจะไม่เน้นยี่ห้อจะไม่เน้น จุดที่มันเป็นจุดที่มันยากสำหรับการปรับตั้งนะครับช่างมาทำการ บอกแล้วก็ พูดวิธีให้เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ในเพจของช่างเนี่ยที่เป็นแฟนเพจเนี่ยให้เขาได้รู้วิธีปรับตั้งเล็กๆน้อยๆนะครับในระหว่างที่เพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับจักรเกิดขึ้นแล้วอยู่ในระหว่างรอช่างแล้วงานเร่งด่วนนะครับช่างไม่มีเจตนาที่จะ ไปลบหลู่ดูหมิ่นอาจารย์งานซ่อมจักรหลายๆท่านนะครับช่างมีเจตนาแค่ว่านะครับอยากจะให้เพื่อนๆช่างเย็บบางครั้งเขาอยู่พื้นที่ห่างไกลโดยห่างไกลจากช่างเนี่ยนะครับ เขาจะได้ปรับตั้งเบื้องต้นเองได้นะครับซึ่งเพจของช่างเองเนี่ยจะเป็นเพจซึ่งมันจะมีหัวเพจอยู่แล้วนะครับชื่อเพจของช่างอยู่แล้วว่า ซ่อมจักรเองได้บายช่างแตกนะครับซ่อมจักรเบื้องต้นเองได้บายช่างแตกนะครับหมายถึงว่าบอกเพื่อนๆซ่อมวิธี แก้ไขวิธี เบื้องต้นเกี่ยวกับพวกจักรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราแก้ไขงานได้ ไม่ติดขัดแล้วงานเราไม่สะดุดเนี่ยมันจะเกิดกุศลขึ้นมาทันทีนะครับกุศลนี้มันก็จะตกส่งตรงมาหาช่างนะครับซึ่งมันเป็นการบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งพอคนที่ทำตามแล้วเขาทำตามได้แล้วมันเกิดผลเนี่ยมันก็จะเกิดกุศลขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆมานะครับวันนี้นะครับบวลายยายห้างครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะมีเสียงแมวดังขึ้นนะครับช่างก็จะวันนี้ช่างจะมาตั้งกระทู้แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่ามีคนถามช่างมาเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับการนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับการปรับตั้งฟันของจักรผงสีเส้นเนี่ยนะครับทำไมเราถึงต้องปรับตั้งฟันผงสีเส้นนะครับเพราะว่า ฟันเนี่ยเวลาเขาใช้งานไปนานๆเนี่ยเขาสึกหรอเนี่ยเขาจะเตี้ยลงนะครับหยักของเขาจะเตี้ยลงพอเตี้ยลงแล้วเนี่ย มันจะทำให้นะครับมันจะทำให้การตะกุยงานหรือว่าการปีนงานนะครับหรือว่าการส่งงานเนี่ยจะส่งไม่ดีเท่ากับฟันที่มันเป็นฟันหยักใหญ่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนฟันเนี่ยมันอาจจะปรับตั้งขึ้นได้นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้งานของเราได้สะดวกแล้วก็ไหลลื่นขึ้นนะครับจุดปรับตั้งฟันของจักรโพ้งสี่เส้นวันนี้ผมจะมาเน้นแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามามองตรงที่ฟันของเราก่อนนะครับ ถ้าเรามองระนาบของฟันกับแป้นอันนี้คือแป้นนะครับอันนี้คือฟันถ้าเรามองระนาบเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเผื่อฟันมันต่ำเนี่ยนะครับหยักของฟันเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาหาแป้นในจังหวะที่ฟันสูงสุดเนี่ยนะครับในตำแหน่งที่ ถ้าเราจะดูสังเกตก็คือตะขอบนเนี่ยเข้ามาอยู่จุดสูงสุดฟันมันต้องขึ้นสูงนะครับพอฟันขึ้นสูงแต่มันยังมองแล้วมันอยู่กับแป้นเกือบแนบแป้นเลยก็คือว่ายังไงมันก็ถี่หรือย่ำกับที่หรือไม่ก็ ไม่พางานไปแน่นอน ฟันเขาซ้อร่องมาให้เราปรับขึ้นได้อยู่แล้ว จุดปรับตั้งของฟันช่างจะบอกให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับ จุดปรับตั้งของฟันจาก standard นี้ก็จะเป็น standard ซีรีส์ F นะครับที่เป็นซีรีส์ standard นะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ตั้งแต่ซีรีส์ดั้งเดิมก็คือซิลูบาไต้หวันนะครับ แล้วก็หลายๆแบรนด์นะครับ ที่เขาเพื่อนๆสังเกตแค่น็อต2ตัวจะล็อกอยู่ตรงนี้ก็คือฟันเขาจะอยู่ในลักษณะระนาบเดียวกันแค่นั้นเองเพื่อนๆไปดูจากอยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับ ว่าจากของเพื่อนๆเนี่ยมีน็อตล็อกแป้น2ตัวอยู่ตรงนี้ไหมถ้ามีน็อตล็อกแป้น2ตัวอยู่ตรงนี้ก็คือว่า standard ของตัวก้านฟันที่เราจะปรับเนี่ยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้จะเป็น ทรงของซิลูบ้ารุ่น F นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ มาเลยนะครับ ก่อนอื่นที่ช่างจะบอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตดูก่อน ถ้าเพื่อนๆแกะแป้นออกมาไม่ได้ จริงๆ ถ้าเผื่อขันน็อต2ตัวแล้วแกะแป้นยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นตัวฟันเห็นไหมครับ ฟันช่างจะอธิบายก่อน อันนี้เขาจะแยกส่วนกับอันนี้ อันนี้คือฟันหน้า อันนี้คือฟันหลังนะครับ มันจะเป็นชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้มันขยับเห็นไหมฮะ อันนี้ฟันหลัง อันนี้ฟันหน้า อันนี้ฟันหน้า อันนี้ฟันหลังอย่างงนะครับ ก็นะครับ ถ้าเราจะปรับฟันขึ้นเราต้องไปมองจุดที่ล็อกโคนของฟันก่อนมันอยู่จุดไหนง่ายๆเลยเพื่อนๆบางคนไม่รู้จริงๆนะครับ เราก็ถ้าพอเราถอดแป้นออกมาได้เนี่ยน็อตล็อก2ตัวที่ผมบอก พอดึงแป้นออกมันก็จะเห็นโล่งอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเห็นโล่งแล้วเนี่ยเรามองตรงฟันเนี่ยมันก็จะโยงมาหาตรงก้านของเขาตรงนี้ อันนี้คือฟันหน้านะครับ พอเรามองมาปุ๊บเราก็จะมาเจอตรงนี้นะครับน็อตอยู่ตรงนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นตัวน็อตล็อกฟันหน้านะครับ จุดนี้นะจะเป็นน็อตล็อกฟันหน้า เวลาเราจะปรับฟันขึ้นเนี่ยนะครับ จริงๆเราต้องใส่แป้นเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ limit ของมันนะครับผมใส่แป้นเข้าไป เรารู้จุดของน็อตปรับฟันหน้าแล้วเนาะนะครับ อันเนี้ยที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับผมก็จะสอดไขควงเข้าไปอย่างนี้นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะขันนะครับ ขันก็คือเกลียวปกติก็คือคลายออกก็คือหมุนซ้าย ขันไปนิดเดียวอย่าให้เขาตกลงก็คือเหมือนกับ ให้เรางัดขึ้นไปได้นะครับ ให้มันถ้าเราขันปุ๊บให้มันหลวมฟันตัวนี้จะตกลงทันทีเดี๋ยวไม่รู้ limit มันแต่จริงๆแล้วถ้าเราใส่แป้นเข้าไปนะครับ limit ของฟันก็คือนะครับ เลยถ้าเราเห็นไหมครับ ผมขันตัวนี้ออกแล้ว ขันน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วเนี่ยผมใช้ไขควงงัดขึ้น เพื่อนๆสังเกตดูฟันหน้านะครับเห็นไหมครับ เขาก็จะขยับขึ้นนะครับถ้าผมเคาะลงนะครับเขาก็จะขยับลง ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาอยู่ประมาณนี้ในตำแหน่งที่ฟันสูงสุดก็คือตะขอเนี่ยนะครับ อยู่บนสุดเนี่ย เราต้องดันฟันขึ้นมาให้หยัก ต้นก็คือตรงต่ำสุดของหยักก็คือให้มันอยู่ในระนาบแป้นนะครับ อย่าให้สูงเกิน ถ้าสูงเกินเนี่ยมันจะทำให้งานย่นนะครับ ถ้าเตี้ยเกินก็คืองานไม่ไปเราต้องเอาพอกลางๆนะครับ เดินทางสายกลางอ่ะผมจะเคาะลงมาเนี่ยครับ ให้หยักล่างสุดให้มันอยู่ระนาบของแป้นหรือไม่ก็ถ้าสูงเกินเราก็เคาะลงมาอีกนะครับ เพราะว่าถ้าสูงเกินก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะให้อยู่ที่ประมาณเนี่ยนะครับ อยากล่างสุดให้มันอยู่ระนาบแป้นเสร็จแล้วผมก็จะล็อก นะครับ ส่วนนะครับมา6นาทีแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวฟันหลังเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาแป้นออกก่อนเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นตรงที่ล็อกฟันหลังฟันหน้าเห็นแล้วนะครับฟันหลังนะครับช่างจะสอดไขควงมาฝั่งนี้นะครับจริงๆฟันหลังเนี่ยนะครับถ้าเรามองดีๆเนี่ยมองไปหาโคนสะพานฟันมันนะครับ โคนนะครับเขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะน็อตเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับหัวเขาจะอยู่ตรงนี้ถ้าเรามองโคนดีๆเดี๋ยวผมจะหันหน้ามาฝั่งนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ โอ้ไฟอาจจะส่องตานะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเบี่ยงตะขอออกนะครับ ขออภัยนะครับพอเราผมเบี่ยงตะขอออกแล้วเนี่ยนะครับถ้าผมมองตรงโคนสะพานฟันข้างหลังเนี่ยนะครับผมมองมาตรงนี้ผมจะเห็นน็อตตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับน็อตตัวนี้จะเป็นตัวล็อก หลังฟันหลังนะครับเวลาเราขันเราก็คลายออกนะครับพอเราคลายออกเนี่ยมันก็จะเลื่อนปรับขึ้นเห็นไหมฮะฟันก็จะขยับขึ้นนะครับ ขึ้นลงได้นะครับเขาเซาะร่องไว้นะครับฟันหลังก็เวลาเราปรับก็คือให้มันเท่ากันกับฟันหน้านะครับ หรือไม่เราไม่มั่นใจเราก็ใส่แป้นเข้าไปนะครับ ใส่แป้นเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หน้ากับหลังจริงๆแล้วมันก็ต้องให้อยู่ เท่ากันกับเท่ากันนะครับถ้าอยู่สูงหรือต่ำเกินไปก็คือจะเป็นบางงานที่เขาอาจจะปรับฟันให้มันสูงให้มันต่ำแล้วแต่นะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้น็อตตัวนี้ มองไม่เห็นใช่ไหมฮะอันนี้นะครับ โทษทีนะครับที่มันสว่างถ้ามันจ้าเกินไปช่างก็โทษทีนะครับเป็นคลิปสดเนาะ อ่ะให้รู้จุดแล้วกันนะครับน็อตตัวนี้นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอ่ะน็อตตัวนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเป็นตัวล็อกฟันหลังนะครับถ้าเราจะปรับก็คือเราหมุนน็อตพอแล้วเราได้แล้วก็เราตัวนี้มันจะเหมือนกับมันจะทำ ร่องไว้นะครับผมจะเคาะขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มันเท่ากับฟันหน้านะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆมีแค่นี้มีที่จะบอกวันนี้ก็คือ ปรับฟันสูงต่ำอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้นะครับฟันหลังจะอยู่น็อตตัวนี้นะครับเวลาเรามองจากโคนใบมีดลงมาเนี่ยถ้าเรามองมาหาน็อตตัวนี้มันจะมีน็อตตัวหนึ่งใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราก็มองโคนตรงนี้โคนที่มันล็อกฟันไว้อยู่เนี่ยก็คือตัวนี้จะเป็นก้านฟันทั้งหมดเลยนะครับเวลาเราขันน็อตออกฟันมันก็จะขยับขึ้นลงได้นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆมา รู้จุดแล้วนะครับแล้วทีนี้นะครับ มองฝั่งนี้ก็ได้เนาะอาจจะเห็นนะหัวน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันจ้าเกินไปนะเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นฟันหลังเนี่ยมองดูไขควงช่างเนี่ยหัวน็อตจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแต่มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับแล้วทีนี้วิธีปรับเนี่ยจะปรับยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะฟันหน้าผมให้มันอยู่อยากล่างให้อยู่แล้วนะแป้นฟันหลังก็เหมือนกันนะครับถ้ามันไม่อยู่กราบขออภัย ถ้ามันไม่อยู่ก็ เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมครับผมขันเพื่อนๆสังเกตเห็นฟันหน้าฟันหลังฟันหน้าไหมฮะ ถ้าผมว่ามันสูงไปผมก็ค่อยๆเคาะลงนะครับให้มันได้เอามือลูบให้มันได้เท่าระดับฟันหน้าเราปรับฟันหน้าก่อนนะครับ ถ้ามันสูงไปเราก็เคาะลงนะครับ ถ้าเราคลายหลวมเกินนะมันจะวืบลงเลยนะครับ มันจะยากเราเอาแค่พอให้เราเคาะลงได้นะครับ ไม่หลวมไม่แน่นนะครับ เนี่ยถ้าเราลูบดูให้เขาอยู่เท่ากันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ล็อกน็อตเลยนะครับ อันนี้คือล็อกน็อตฟันหลังนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เราก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราขันน็อตออกแล้วเราจะปรับตั้งเนี่ยเวลาเราขันน็อตเราต้องขันให้แน่นนะครับ ถ้าขันไม่แน่นเนี่ยเวลาน็อตเขาหลวมมาเนี่ยเวลาฟันมันโยกหรืออะไรนะมันจะชนเข็มชนอะไรหักปัญหาจะเป็นอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ผมล็อกให้แน่นเสร็จแล้วก็ ล็อกน็อตแป้น2ตัวนะครับ ฟันเราก็จะสูงขึ้นเห็นไหมฮะ เวลาเขาตะกุยงานเนี่ยเขาก็จะทำให้มันสูงขึ้นในระหว่างที่รอช่างเพื่อนๆก็ปรับรอได้เลยนะครับ มันอาจจะแก้ไขงานได้ จริงๆถ้าเผื่อฟัน หยัก มันหายไปเกือบหมดแล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแหละนะครับ จุดเปลี่ยนก็คือเราก็แค่ขันน็อตที่ผมบอกตรงที่น็อตปรับนั่นแหละ คลายน็อตออกเอาฟันออกเอาแป้นออกก่อนแล้วก็คลายน็อต2ตัวนี้ออกเอาฟันหน้าฟันหลังออก เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยาก นะครับ วันนี้ก็นะครับมา หลายนาทีเลยนะครับ เป็นจุดปรับตั้งที่เป็นละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้รายละเอียดกับมันเพื่อนๆถ้าว่าได้รู้แล้วก็จะปรับตั้งเป็นนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่างแตกจักรพงษ์ก็ ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าคลิปช่างมีประโยชน์ช่างก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ฝากให้เพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ กดแชร์ไว้นะครับ เพื่อเป็น ให้เพื่อนๆอีกคนเขาไปเห็นแล้วจะได้เป็นกุศลกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่สั่งสอนช่างมานะครับ ซึ่งวิชาแต่ละวิชาที่ช่างได้เรียนรู้เองแล้วก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์เนี่ยช่างไม่เคยลืมบุญคุณนะครับ วันนี้สวัสดีครับ